สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้มาทำบุญ ครบรอบหนึ่งร้อยวันให้กับน้องชายครับ วันนี้เตรียมทำบุญ มีพุ่มผ้าป่า
สิริคลตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปละเทจะคาเม ตลุวนะคหะเนเคหะวาทุงหิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สังขันเตสุทันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขจวรังอติมาตบัวตังทาวาติจากมัสเนวตุตาลุนันตังเมตังบุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุตังทาวันติโยจนะปะตังปุริมาลวันตังเอเตปิสา กตมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุตลังอิวคาปินิยาตินจายทุตวจนังชยกายมาเจกันเตนะ
ถวายภัตตาหารเพลครับทำบุญ วันนี้ก็เสร็จสิ้นพิธีการทำบุญครับ ถวายเพลพระ เนื่องในวันร้อยวันน้องชาย ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ